จะตายจะตาย
เอาละฮะสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะ chaiyo ch นะครับผม เอ่อวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับ กับกับน้องนะครับ ผมนี่ครับผม หันหน้ามาดิ หันหน้ามาเร็ว เออ นะครับผมวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดกับน้องผมนะ ก็ เห็น พี่ๆหลายๆคนทำแล้ว ผมก็อยากลองทำบ้างนะครับ เนาะ ว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนเนาะ นะครับผม เอาโอเคนะครับผมก็ไม่พูดมากความเพลงครับ
ตัดไม้
ตัดไม้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม นะครับผมไม่ครับเอาชีวิตรอดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งสามสิบสองนาที นะครับผม โอเค ตัดไม้ก่อนนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นเอ่อเกาะเล็กๆน้อยๆ นะครับผมอ๋อลืมบอกนะครับผมผมเล่น Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ตัวเต็มแล้วนะครับผม อ่าเฟี้ยวฟ้าวเดี๋ยว ลิ้งโหลดเดี๋ยวผมอ่า เอาไว้ใต้ description กันแล้วกันนะครับ หรือ เอ่อใต้คำอธิบายด้านล่างนะครับผม โอเค ตัดไม้กันก่อนครับ <coughs> ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่า ไม่สบายครับเอ้ยเออเออ เอ้า เอ่อท่านผู้ชมครับเอ่ออันนี้มันเป็นบั๊กหรือมันเป็นอะไรครับ โอเคหาย อะไรวะ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับผมนะ ผมจะเล่นไปเรื่อยๆ นะครับ ตัดไม้กันก่อนเลย ก็ เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยว เรา ทำอะไรก่อนดีครับผม เออช่วงแรกๆนะครับ ก็พยายามอย่าอย่าวิ่งมาก นะครับ ก็ เอาแล้วน้องผมไปไหนแล้วครับ เอาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออ เฮ้ย สวัสดีดิ เออนะครับผม โอ้โหสุดยอด โอ้โหมีน้ำข้างบนด้วย
อะไรวะเนี่ย
เออเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านตรงนี้เลยเนาะ นี่นี่นี่สร้างตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เออได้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 
อ่า
ขุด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 
ก็ไม่มีอะไรมากครับ อี พี แรกก็สบายสบายชิวๆนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับ
เฮ้ยมีแกะไหมเนี่ย
เออยังไม่มีครับผม เออตอนนี้ ผมเล่นโหมดเอ่อ อะไรวะ เฮ้ยลืม เฮ้ยโหมด เฮ้ยโหมดอะไรวะ เฮ้ยลืม เดี๋ยวนะ easy อ๋อ normal แหมลืมตั้งนานเลยบ้า
เห็นหมู
นะครับผมเดี๋ยว สร้างโต๊ะครับวางตรงเอาจะเอา โต๊ะครับ โต๊ะครับ นี่ครับโต๊ะครับ โอ้โหโต๊ะครับ
ตัวครับอะไรจะ
อีบ้าเอ
สุดยอ้ดขนาดนี้เนี่ย
ย เดี๋ยวผมขอไปขุดหินก่อนนะ
อืม
นะครับผมเดี๋ยวก็เราก็จะสร้างบ้านกันก่อนนะครับส่วนสัตว์ก็อย่าเพิ่งฆ่ามันนะ อ่าเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ฆ่าแกะสองตัวแล้ว
เออแกะนี่ก็ ฆ่าเลยนะเอา ขน มาทำที่นอน อ่าตอนนี้ก็ ตีสองกว่าๆคนก็ ลุกไปกรีดยางกันหมดแล้วนะครับ
นอน เฮ้อ
แต่พวกเราก็เล่นเกมนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับผม
อืมเฮ้ยแกะ โอ้โห ยอดแม่ง
โอเค
ตายเรียบร้อย
ก็ ช่วยผมหน่อยนะครับนะอยาก อยากทำมานานแล้วแต่ทำไม่เป็นนะครับ วันนี้เราก็จะมาลองกันเลย นะครับ โอเคโอเคโอเค โอเค โอ้ผมผมเห็นอ่า อะไรวะ เฮ้ยลืมกูจะพูดอะไรวะ เฮ้ยช่างมันครับอย่าไปสนใจและใส่ใจอะไรมันมากเลยครับผม อ่าก็ดูกันไปยาวๆครับผมนะ ก็ นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันนะครับ นะ ผมอยากทำมากเห็น เห็นพี่หลายคนทำแล้วก็ ก็อยากทำครับอยากอยากทำ โอ้โห pickaxe พังแล้วเว้ย ก็อยาก อยากทำบ้างว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะ เป็นยังไง แต่ว่าที่เรารู้อยาก อยากทำมากเลยตอนเนี้ย นะครับ โอเค
โอ
สร้างกล่อง้
เอาไม่ก็เป็นอะไรเนี่ย
อู้ วิววิววิวสวยเนาะวิวสวยครับผมตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำเป็นบล็อกขึ้นไปแล้วก็ไปทำบ้านข้างบน
บ้าน
นะครับเป็นบ้านลอยฟ้า
บ้านลอยฟ้า
นะฮะ
นะฮะ
ห่างจากไอ้ซอมบี้
เดี๋ยวมันจะตะลุยโลกเรา
<coughs> โอ้ขออภัยครับผม พอดีว่าช่วงนี้หนาวๆร้อนๆอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ บ้านผม
อื
โอเค เออ เดี๋ยวจะทำอะไรดีวะ
แกะไปในหมดวันนี้
อืม ทำ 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 ทำ
ทำอะไรทำเตาเผาเลย
มีหินยัง
ไม่
อ่า เอาไป ไป โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เมล็ดข้าวเมล็ดอะไรยังไม่มีเลย เดี๋ยวไปหา
เออ
แร่สักนิดนึง
เลื่อยทาง
นะครับผมเพื่อ จะมาทำเป็นไอ้นั่น นี่แหละครับชีวิต ตอนแรกๆ แรกๆเลย
ตัดไม้ทุกคน
รันทดเนาะ
สร้างบ้าน
เห็นอะไรเห็นอะไรขุดหมดครับจังหวะนี้
จังหวะนี้
โอเค
สร้างบ้านด้วยอะไร
ผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับ ก็ขั้น ถ้าพูดไม่เก่ง พูดไม่ ไม่เพราะไม่อะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า พอดีว่า พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ โอเค ขุดไป โอ้ เจอถ่านครับผม เจอถ่านแล้วก็ขุดไปสักหน่อย ไม่สักหน่อยนะครับ ก็ขุดไปเยอะๆเลย
ไปหาล่าแกะดีกว่า
นะครับ เรา เราก็จะเจอกับ น้อง หรือว่าไม่เจอผมก็จะพยายามลง ลงคลิปเยอะๆ เพื่อ ไม่ให้มัน ยังไงล่ะ นะครับ ผมก็เป็นมือใหม่หัดทำนะครับ ผมก็ พี่ๆน้องๆมีอะไรที่แบบว่าให้ผมแก้ไขตรงไหนก็ บอกได้นะครับผม นะ
ไม่ต้องเกรงใจ
ผม ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงเริ่มยังไง อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า ผมก็อยากให้พี่ๆ อ่าที่ทำก่อนนะครับ แนะแนะนำผมมานะครับผมนะ นะครับผมแนะนำกันแชร์กันนะครับผม แชร์ประสบการณ์ความรู้นะครับ อ่า นอเฟี้ยวฟ้าว
แกะไปในหมดวันนี้
โอ้โหเจอเหล็กครับผม
ที่เหลือก็ขุด
ตอนนี้ก็ง่วงนอนแล้วครับ ประมาณตีสองกว่าๆ
ใกล้จะค่ำแล้วเนี่ย
เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเรา
สร้างบ้าน
เอ่อเล่นสัก นิดหนึ่งเดี๋ยวก็ จบคลิปแล้วนะฮะ
นี่เห็นแกะแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ง่วงมากครับ โอเคโอเค
แกะแกะน่ารักจังฟ้าสบายดี
โอเค
แกะแกะแกะ
ไปเราเรากลับบ้านกันดีกว่าครับผม อากาศหนาวฮะตอนนี้ หนาวมาก
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งขอแกะแกะ อีกตัวหนึ่งแกะแกะ
ผมไม่รู้หลายหลายอย่างนะครับ เกี่ยวกับเอ่อ
มาครับ
นักแคสเกมเนี่ย ผม ไม่รู้จริงๆว่า พี่ๆเขาเริ่มต้นกันยังไง ผมก็ เริ่มต้นไม่ถูกนะครับผม เอาแล้วครับ
ทางกลับบ้านอยู่ไหนเนี่ย
ซอมบี้เริ่มบังเกิดแล้ว
เอา creeper
นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเลี้ยงซอมบี้
ไหวไหมเรากูนี่เจอ creeper
เจออีปิกสับหน้าละมึง นี่ easy easy ก็เราก็อย่าพยายาม อย่าพยายามวิ่ง
ทางกลับบ้านอยู่ไหนเนี่ย
นะครับ เออเอ้ยเอ้ยเจอเออผมเป็นคนอีสานเด้อ ถ้าเสียงมัน เอ้ยปีกแตกปีกแตก โอ้ตายตายตายโอเคครับมันตายครับ เราจะ เราจะกลับบ้านครับผม ไปแล้วกูไปอยู่แล้ว
เออ
ไปแล้วกูไปอยู่แล้วโอ้ย โอ้เรามีเตียงนอนครับ save แป๊บหนึ่ง โอเคครับผมเรา save ได้แล้ว
เอ็น พี ซี
เอาแล้วทำไมทำโต๊ะ ทำฟอนต์เยอะจังวะ
มันไปเอง
โอเคโอเคเก็บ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  เก็บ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 เร็ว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 
creeper ออกมา แกะเป็นรายสุดท้าย เอาสองตัวอีกสัตว์ตัวไปยุ่งดีกว่า
เอาเหล็กไว้ก่อนนะครับผมเพื่อ ทำทั้งน้ำโอ้โห มันมันมันยิงไม่โดนผมครับดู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 
ไหน
นี่ครับมันมันยิงไม่โดนครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมขอ ดาบสักเล่ม หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ
เราไปแกะกลับบ้านดีกว่าหนึ่งไม่กลับบ้าน
ย้อย ฟันฟันฟัน ฟันฟันฟัน ฟันโอเค โอเคโอเค
แล้วแกะเจ้าจะหายากไปไหนนะ
โอ้โห จะตายครับดูหัวใจครับผม
อืม
อืม เอาแล้วน้องผมไปไหนเนี่ย
หาแกะ
เอา เดี๋ยวผมเก็บของแล้วก็ฆ่าตัวตายแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ้า
save ยังนอน save ยัง
ยัง
เอาทำไมไม่ save ก่อนไปวะ
มันยังไม่ค่ำ
โอ้ย ไปแล้วโดดตึกตายแล้วเอา ทำไมมันไม่แปะเออนี่ฮะเรียบร้อยเราก็ regen เลียด เอ้ย regen ไม่ใช่ regen regen regeneration นะครับผม
แกะไม่ไม่ได้กี่ตัวเลย
ภาษาปากีสนี่โอ้โหผมนี่
เอือ อ้อ
ยอมนะฮะ พูดไม่ค่อยเป็น
อืม
สักเท่าไหร่
อืมโอเคนะ กลับบ้าน
ผม ผมเห็นพี่วิยพัมแล้วอยากทำมาก นะครับผม
อยากมีมดไดโนเสาร์ยังเลยมั้ย
ผมดูพี่เขาเล่นเออมัน มันสนุกมันทำให้พวกทุกคนสนุกได้ครับผม
แม้กระทั่งผมเอง
นะครับผม แล้วก็โอ้โหลุงพีนะฮะลุงพี
ชาวรีพง
ลุงพีนะครับอีกอีกหนึ่งคนนะครับผม ชื่นชอบมากนะครับลุงพี
กับเจ๊กับ
นะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็เลยวันนี้เอออยากอยากอยากลองทำเหมือนเหมือนลุงบ้างนะฮะอะไรประมาณนี้ ว่าลุง ลุงเขานี่ทำ สนุกดีนะฮะ โอเค เฮ้ยเจอ
สเกลิตันใส่เกาะแล้วนะ
เจอเจอ
อะ
เจอเรียบร้อยครับโอ้โหได้ฮาโนมาครับผม อะไรเนี่ยธนูเขาเรียกว่าอะไรวะโบนเลยหรือว่าโบ
บู
อะไรวะอ่านไม่ออกครับผมช่างมัน เฮ้ยน้องขึ้นมาดิน้อง เห็นพี่ไหม
เห็น
เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เกือบตาย
โธ่ โอ้ ซอมบี้ เอ็น พี ซี นายนายมาได้ยังไง
เกือบตายสัตว์ เผาเนื้อมีถ่านหรือยัง
มีมีมีโอ้ฐานนี่เยอะเลยนะน้องนะ
มีโคแล้วใช่ไหม อืมอืม
อ้าว
โอเค อืมเอาไม้มาไปไหนวะ
เนี่ย เอ้า
ขาดแกะอีกตัวหนึ่ง
ขาดแกะใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่ไปหาเอง
อีกตัวเดียว
เดี๋ยวพี่ไปหาเอง น้องอยู่เฉยๆกูมั่วหรือเปล่าวะ เฮ้ยจุ๊บ creeper ไม่ได้แดกพี่หรอก creeper เฮ้ยจุ๊บจุ๊บโอ้ย ตูมโอ้โห เออ โอ้ระเบิดขนาดนี้ แหม creeper
อ๋อ creeper แหม
นายทำไมระเบิด
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ย creeper
มา creeper
เออ เจ็บเจ็บ
กลับมากลัวเจ้า
มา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 
อืมอืม
เดี๋ยวหาแกะให้น้องกัน
ไม่
เออเอ้ยเอ้ย
นี่
นะครับผม
สเกลตกน้ำทำไม เออ
โอ้
เออโอ้ตายตาย
ก็ค่าเสียง เบาหรือว่าไม่ค่อยพูดก็ ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า
ผมเป็นคนพูดไม่เก่งอะ
พอดีเจ็บคอด้วยนะครับแล้วก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่รักจริงคนละเรื่องแล้วครับคนละเรื่องแล้ว
เออ เออ เออเออ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักจริงอะไรวะ
โอ้ ย เอ้าลืม save โอ
มันมันคนละเรื่องนะครับ
้
เออช่างช่างมันครับอย่าไปสนใจและใส่ใจมันเลย
โอ้
ไอ้สเกลนี่มันก็ยิงจังวะ เฮ้ยชุดเกาะใครวะ
หาย
ผมมีดาบด้วย
ดาบตรงนี้
โอเคครับผม เก็บไป
ดาบอยู่ไหนน่ะ
อยู่กับพี่น้อง เอาไป
ไหน
อะไรเนี่ย stone sword เหรอ stone stone sword เหรอ โอ้ยอ่านไม่ออกครับ
save ดีกว่า
โอ้โหซอมบี้มานี่เลยซอมบี้
ไป save มาตั้งนานแล้ว
นี่ นี่นี่นี่ฟันให้ร่วงเลย
คิดจะไฟพี่คิดผิดทางไปแล้วน้องนะ ไม่ ไม่ ไม่
เอาครับผม
ไม่
ผมขาดเอ่อใยแมงมุมอีก หนึ่งอัน
อยู่กองอะ
มีแล้วเหรอ
มี
เออโอเคครับผมทำเราทำคนแกะได้แล้ว
เออ
นี่
ลืมสนิทเลยว่ะ เร็วๆทำทำทำรีบ save
ลืมไปว่าเคยมีเธอ
save คนละเรียงกันแล้วนะ
กูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยกูร้องเพลงเนี่ย
<laughs>
อ่ะนอนนอนนอนครับผม
เก็บหน้า
ไอ้นอนดี ไอ้นอนกันนอนกัน
โอเคนะ โอ้โหบักอีกต่างหากเลย
เออช่างมัน โอเคครับผมหันหน้ามาหันหน้ามาอ่ะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด ซับสไครบ์ ฝากด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมเจอกันไปพัฒนาครับผมสวัสดีครับ